มิสเตอร์งับงับมาแล้วครับมิสเตอร์ครับ
แย่มาก
เออย้ายมาห้องเซนเซอร์หน่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันหามัน
เฮ้ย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 
หน้ามันเนียนขึ้นเหรอวะ
โอ้เป็น ไปและหน้าที่ผมนี่โดรนเป็นอันดับหนึ่งเลย
เดี๋ยวนะแล้วพวกแกเป็นผู้หญิงกันหมดฉันจะรู้เนี่ยคนไหนโยชิเนี่ย
ไอ้ผู้หญิงและผมผู้ชาย
เสื้อสีดำเสื้อสีดำพี่อยู่กับเสื้อสีดำ
ฮะ
ผมผู้ชาย
ฮะ
ถ่ายตรงไหนเป็นผู้หญิง เนี่ยคนเริ่มเทิม
มันเลอะเลย ไหนว่าไม่เห็นตัวเองเลยไหนกูอยากดูตัวเองคัทเอาน่าจะอยู่ชั้นหนึ่งไม่ก็ชั้นสองนะครับทุกคนอาจจะเป็นไปนะ
ชั้นหนึ่งด้านในสุด
ไอ้เก๋
ด้านในฝั่ง
โอเคชั้นล่างชั้นล่างห้องข้างล่างคัทเอาไม่ได้อยู่ข้างบนทุกคน
ซ้ายไม่ใช่
ไหน
เอเวอเรส
เอ๊ะ เหมือนโหลดผี
25%
คัดเอาอยู่ไหนครับคัดเอา
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างครับเอาละหน้าที่แห่งมิสเตอร์โปโป้คอนเทนต์มาแล้ว
โอ้บอกเลยว่าตายคนแรกแน่นอน
เอา แน่นอนเลยลุงวับก่อนเลย
ใช่ฮะ
เดี๋ยว ไม่เห็นเลยว่ะ
ถ้าจะวัดอุณหภูมิ
นี่จอผมนี่อย่างกับเอาลาสเนี่ยดูดิ
หาอะไรนะเอาอะไรนะเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรนะ
เอาดอครับ
เอาดออ๋อกินข้าวนอกบ้าน
ไป
ใช่ใช่ใช่
น่ากลัว
นี่ค่ะผีอยู่ห้องน้ำค่ะกำลังขี้ตายแน่เลย
ไหนน้ำดำ
ผีอยู่ห้องน้ำเหรอ
ขี้แล้วตายแน่เลยอ่ะ
ฮัลโหลนายอยู่ห้องน้ำใช่ไหม
ไหนน้ำดำ
อยู่ห้องน้ำเปล่า
โอ้นี่มันน้ำศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวแล้วผมเห็นกดออฟบอกว่า
เฮ้ย
มีกดออฟมีกดออฟ เหีย
ไอ้
หืม
Are you listen to me?
อ๋อ
Are you a
เฮ้ยมันตอบ
เฮ้ยตอบเหรอเฮ้ยเฮ้ยตอบโอ้
ตอบปะ โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรวะ
อีเวนต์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  16 อีเวนต์16
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
โอ
เฮ้ยอีเวนต์ให้ม่เหรอ
อีเวนต์
มีไฟแดง
ฮะ
เออทำไมไฟแดงวะ
ไฟแดงว่ะ เดี๋ยวนะปิดไฟก่อน
เออมี
หืม
quest นี่
เออ
ฉันแต่งบ้านไม่เป็นค่ะ
ค่าสติต่ำกว่า 25% ทุกคนเลยไอ้ค่าเหลือ
เฮ้ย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 ผีผีอู้อู้อู้
กดอีเวนต์กดอีเวนต์กดอีเวนต์
อู้
กดอีเวนต์
อีเวนต์
หืม
เปล่าวะ
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
ผีแม่งผลักประตูยังดูเลยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ผีผลักประตูยังดูเลย
อีเวนต์อีเวนต์
ดีก็ได้
Are you here?
กินยา
มันดูไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
กินยาครับ
ไม่อยู่ในห้องน้ำปะ
ดูได้นี่
Are you here?
แต่ไม่ของคนอื่นดูได้
อ๋อนี่อันนี้โปรนี่หว่าเออลืม
เฮ้ยผีมันปาของห้องไหนวะห้องนี้เหรอ
Are you close?
Are you here? Are you here?
ไม่เสี่ยงแล้วนะ
Give us a sign. เฮ้ยตอบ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 มันบอกว่าไอ้ตอบว่าไอ้
มันตอบมันตอบมันตอบ ใช่
<laughs>